แล้วก็ฟังเขาแต่ว่าไม่ได้ฟังไปถึงแก่นของเรื่องที่ชัดเจน ไม่สัมฤทธิ์ผลในการพูดคุยกัน เราจะตั้งคำถามกับเขายังไงเพื่อให้องค์กรเราอะเติบโตไปในทิศทางเดียวกันได้อะค่ะ ชื่อปุ๋มค่ะ วราภรณ์ สมรรถานันท์ค่ะ ตอนนี้ทำบัญชีอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาในทีมอะค่ะ เหมือนเราก็ฟังเขา แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ฟังลึก เราอาจจะฟังผ่านๆไม่ได้ตั้งใจ หรืออาจจะตั้งใจแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้ทักษะการตั้งคำถาม เพื่อให้มันแบบไปถึงแก่นของเรื่องที่ชัดเจนนะคะ ไม่ได้สัมฤทธิ์ผลในการพูดคุยกัน แค่เห็นชื่อคลาสก็อยากเรียนแล้วค่ะ อยากเรียนรู้ศาสตร์ของการตั้งคำถาม อย่างแรกเลยก็คืออยากเอาไปใช้ในการตั้งคำถามกับตัวเองอะค่ะ หลาย ๆ อย่างที่เราติดเราจะได้มีแนวทางหรือวิธีคิดเพื่อให้ตัวเองอะได้คำตอบนำไปปรับใช้กับคนรอบข้างหรือว่ากับเพื่อนในองค์กรได้อะค่ะทำให้ความรักความสามัคคีในทีมอะมันมีมากขึ้น เริ่มจากการที่เราฟังเขาด้วยความเข้าใจจริง ๆ เรียนรู้ว่าเราจะตั้งคำถามกับเขายังไง เพื่อให้องค์กรเราอะเติบโตไปในทิศทางเดียวกันได้อะค่ะ ชอบหมดเลย โดยเฉพาะตรง Grow Model อะค่ะ ที่แบบค่อยๆเรียนไปทีละตัว แล้วก็เรียนปุ๊บ แล้วเราก็ลองลงมือทำจริงๆอะค่ะทำผิดๆถูกๆ เหมือนเรียนรู้จากสิ่งที่เราทำก่อน แล้วก็จะมีพี่นุ้ยมาสรุปให้อีกทีหนึ่งว่าสิ่งที่เราทำมันได้หรือเปล่าอะไรตั้งแต่ต้นจนจบไม่เบื่อเลย คือสนุกแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเรียนได้ชัดเจน ทั้งศาสตร์การฟังแล้วก็ศาสตร์ของการตั้งคำถามมันสำคัญจริง ๆ เรามาเรียนรู้ตรงนี้มันมีประโยชน์มากๆเลย อยากให้มาลองเรียนกันนะคะ